救命啊！救命！有人来！
เขาถูกเพื่อนบ้านของตัวเองบังคับล่วงละเมิด หลังจากช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เธอบอกเรื่องนี้กับสามีของเธอฟางเสี่ยวเฟิง กลายเป็นว่าแทนที่ฟางเสี่ยวเฟิงจะไม่ยอมให้เขาแจ้งความ และอยากแบล็กเมล์เงินจากเพื่อนบ้านดงซึงบิน ตั้งแต่นั้นมาลูจโนจโนดูเหมือนจะมีชีวิตอยู่ในนรก ทุก3วัน5วันเขาจะต้องทนทุกข์ทรมานจากดงซึงบิน วันนี้เขาอดทนมาครึ่งปีแล้ว กระทั่งมาเกิดเหตุดังกล่าวโดยพวกโรคจิตสะกดรอยตาม ชายโรคจิตคนนี้ชื่อจูจงเหลียง เขาถือลู่เจิ้งจือเป็นเทพธิดา เวลาเขาเห็นใครทำแบบนี้กับเทพธิดาของเขา จูชงเหลียงโกรธจัดและเกิดใจฆ่าทันที ตอนแรกเขาฉีดยาชาให้ดงซึงบิน จากนั้นได้แทงเขาอีกหลายครั้ง หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จูชงเหลียงไม่ทำสองไม่หยุด เขาพบฟางเสี่ยวเฟิงสามีของลู่เจิ้งจือฆ่าฟางเสี่ยวเฟิงด้วยวิธีเดียวกัน จึงช่วยให้ลู่จิงจโนหลุดพ้นจากการทำลายล้างของคนชั่ว หลังจากนั้นจูชงเหลียงเลือกที่จะมอบตัว ไม่ฆ่าคนแล้ว และจากผลการชันสูตรของแพทย์นิติเวชผู้ตายทั้งสองถูกฉีดยาชาในร่างกาย และตำแหน่งของบาดแผลก็ประมาณเดียวกับที่จูชงเหลียงพูด ดังนั้นในปลายฤดูร้อนพวกเขาจึงหาลู่เจิ้งจือทันทีเพื่อช่วยในการสืบสวน แต่ผลที่ออกมาคือลู่หนิงจือกลับบอกว่าในคืนที่เกิดเหตุเขาไม่ได้อยู่บ้านเลย เขาอ้างว่าตัวเองเพิ่งกำลังดูแลการตกแต่งในยิมโยคะ กล้องวงจรปิดและพนักงานในร้านสามารถให้การเป็นพยานได้ ดังนั้นทำไมจูชงเหลียงถึงบอกว่าลู่หนิงจืออยู่ในคืนนั้นด้วย เพื่อค้นหาความจริง ชือเซียและอีกสองคนได้สอบปากคำจูจงเหลียงอีกครั้ง ผลลัพธ์คือสมองของจูจงเหลียงดูเหมือนจะตกอยู่ในความสับสน เขาบอกว่าเป็นตัวเองที่ฆ่าคน ไม่นานก็มีข่าวว่ามีคนในชุดดำเป็นผู้ก่อเหตุ ยิ่งเขาคิดมากเท่าไหร่ยิ่งรู้สึกวุ่นวาย และอารมณ์ก็ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้น ในที่สุดจูจงเหลียงสูญเสียการควบคุมอย่างสิ้นเชิง อาเจียนเป็นฟองและหมดสติไป เมื่อกลุ่มคนของชีเซียส่งจูชงเหลียงไปโรงพยาบาล จึงทราบว่าจูจงเหลียงมีปัญหาทางจิตใจ แต่เขากลับสามารถบอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างชัดเจน ดังนั้นชีเซียจึงสันนิษฐานว่าจูจงเหลียงน่าจะเห็นกระบวนการทำผิดของฆาตกร ฆาตกรได้ทำสิ่งที่จูจงเหลียงอยากทำมาตลอด ดังนั้นจึงทำให้จูจงเหลียงสับสน ระหว่างความฝันกับความเป็นจริง เพื่อตรวจสอบข้อสรุปนี้ ชือเซียและอีกสองคนเดินทางไปยังบ้านของจูจงเหลียง ผลการตรวจสอบพบว่าจูจงเหลียงเป็นผู้ตามที่ชอบตามจับผู้หญิง ที่บ้านของเขามีรูปถ่ายของหลู่หนิงจือเต็มไปหมด และยังพบไดอารี่หนึ่งเล่มของจูจงเหลียงอีกด้วย เขาบันทึกไว้ในไดอารี่ของเขาว่าหลู่จุงจินถูกละเมิดโดยดงซองบิน ลู่นิซีขอความช่วยเหลือจากเขาหลายครั้งแต่เขากล้าที่จะโกรธและไม่กล้าพูด และเขายังเห็นลู่หนิงที่ถูกฟางเสี่ยวเฟิงทุบตีอยู่บ่อยครั้ง เธออยากไปปกป้องลู่จิงจิงทุกครั้งแต่ไม่กล้า กระทั่งมีชายชุดดำโผล่มาจึงยุติคนร้ายทั้งสองคน แล้วชายชุดดำที่จูฉงเหลียงพูดถึงคือใครกันแน่ และในปัจจุบันมีเพียงลู่จิงเจโนเท่านั้นที่มีแรงจูงใจมากที่สุดในการก่ออาชญากรรมและอาจเป็นคนที่เขารู้จัก ดังนั้นชิเซียพวกเขาจึงเริ่มสำรวจเครือข่ายของลูนิงเกโน ปรากฏว่าพบชายคนหนึ่งชื่อเถาหาน เตาฮอนเป็นเพื่อนร่วมชั้นมัธยมปลายของลูนิงจิง เขาสารภาพกับลู่หนิงจือหลายครั้งแต่ก็ถูกปฏิเสธ ฉันโตมาจากการติดเหล้าของพ่อเลี้ยงและความรุนแรงในครอบครัว ในความทรงจำของผม สิ่งที่ผู้ชายนำมาให้ฉันคือความเจ็บปวด ฉันไม่สามารถไว้วางใจและพึ่งพาผู้ชายคนใดคนหนึ่งได้ คุณไม่เข้าใจเหรือ อย่างไรก็ตามเถาหานไม่ยอมแพ้ เขาเชื่อมั่นว่าสักวันหนึ่งเขาจะปลดล็อกหัวใจที่แช่แข็งของลูจินเจโน ปรากฏว่าในหลวงไม่ทรงลบหลู่ผู้มีหัวใจ และในคืนหนึ่ง ในที่สุดลู่หนิงจือก็ได้เริ่มเชิญเถาฮั่นซึ่งหลังจากได้รับข้อมูลแล้วเถาฮั่นรีบไปที่สถานที่ที่ลู่หนิงจี้พูดทันที ปรากฏว่าเห็นชายคนหนึ่งกำลังทุบตีคนที่ล้มลงกับพื้นอย่างสิ้นหวัง เนื่องจากระยะทางที่ไกลเกินไปเถาฮั่นเป็นห่วงว่าผู้หญิงที่ล้มลงบนพื้นคือลู่หนิงจื้อตนจึงเหยียบคันเร่งอย่างแรงเพื่อรีบวิ่งหนี